นี่ครับ จะพามาเป็นยังไง อ่านี่เป็น ชานนั่ง เผื่อมีคนมาเยอะนั่งกินนั่งอะไรได้ เป็นห้อง ทางนู้นเป็นทางเข้าที่เข้ามาตอนแรกใช่ไหมครับ นี่เป็นชั้นวางรองเท้า รองเท้าผม นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีสี่ห้อง นี่เป็นห้องอาบน้ำ เป็นแบบตักอาบนะ ก็เป็นนี่ครับ ห้องนี้มีที่นั่งอีกโอ้ สองฝั่ง แล้วตรงนี้ก็เป็น ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำอีก นี่เป็น นี่เป็นคนหล่อ หล่อตรงไหนวะ <laughs> ขำๆนะครับอย่าไปซีเรียส ให้อภัยผมเถอะ ในห้องน้ำ เมื่อวานผมมาอาบห้องเนี่ยแหละ นี่ข้างนอก นี่เป็นทาง เชื่อมไปสู่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ที่เรายังไม่ได้พามา อันนั้นอ่าฝั่งนั้นเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นอะไรของจะไหน ใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป นี่เป็นห้องห้องนอนรวมที่แบบว่ารวม ทีวีด้วยอ่ะ หืม พอมีม่านตรงนี้หน่อย เอาไว้กั้นห้องได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ทางนี้ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนี่มีม่านเอาไว้กั้นห้อง นี่ตอนนี้ยังไม่มีคน ไม่เคลียร์อะไรเท่าไหร่ มาพัดลม ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะต้องเอาห้องมีแอร์ผมบอกเลย เมื่อวานนอน ตอนแรกยังไม่เปิดพัดลมรู้สึกร้อนๆหน่อยเย็นๆนิดนึง เอ้ยลองเปิดเบอร์หนึ่งหนาวเลยครับ นอนห่มผ้าห่ม สบายเลยแบบเย็น อากาศดีมากอากาศเย็นสบาย อยากนอนต่อเลยแต่ว่าถ้านอนต่อมันหลายอย่าง พอมาเสร็จพอตอนเช้าก็ไปหาอะไรกิน ถ้านอนต่อเดี๋ยวของหมด แล้วก็จะพลาดแสงอาทิตย์แสงนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะ เลยไม่ได้นอนต่อ ปึ๊บ อืมออกมานี่อ๋อนี่เป็นแบบ อ่า เป็นประตูพับเป็นประตูพับ แบบคลาสสิก แล้วก็นี่ อ๋อมีเหลี่ยมนั่ง ก็มีตรงนี้ด้วย เป็นเก้าอี้เอาไว้นั่ง นั่งคนเดียว ไว้นั่งงงคนเดียวได้ แคมฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นเป็นของไอ้นี่มั้งนะ แต่ก็นั่นแหละเขาก็เครือๆกันส่งกันไปส่งกันมานั่นแหละ ตรงนี้เต็มก็เลยส่งต่อให้เพื่อนบ้าน อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้น ฝั่งที่ผมอยู่ แล้วก็มันจะมีนี่ด้วย เป็นร้านอาหาร ทะลุก่อน นี่อันนี้คือระเบียงห้องที่ผม อันนี้คือฝั่งระเบียง ด้านนอก ด้านหลัง ฝั่งระเบียงด้านหลัง ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นกางเกง อุตส่าห์ซื้อมามือสอง ตัวละเท่าไหร่ ห้าสิบบาท หกสิบบาท เข้ามาแล้วครับ มาสู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ ชอบตรงนี้เหมือนกันนะ เป็นรูปหัวใจ เอาไว้ให้ใคร เข้ามาอยู่แล้วไม่ปล่อยออกไป <laughs> ดูอ่ะ นี่เขาก็มีหอยมีอะไร ประดับประดา ปึ๊บ อันนี้ภาพกว้างๆก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ อันนี้คือฝั่งนู้นนะใช่ไหม อ่าห้องผมอยู่นี่แหละ ห้องสีชมพู นี่เป็นของของผมที่ซื้อมาเมื่อเช้า นี่แล้วก็เป็นจุดมีจุดไอ้นี่ด้วย มีจุดให้เสียวด้วย นี่ครับ หวาดเสียวเลย จะ จะตกไหมวะ จะตกไหมวะ แบบว่าเหมือนมันจะหักไหมวะ จะหักไหมวะ ไม่หักครับ มันแข็ง แต่ถ้ากระโดดนะก็ไม่ต้องห่วงหรอก ผมว่าคง ได้ไม่กี่ที <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น แท้งน้ำ กะลอน แล้วก็น้ำแข็งจะอยู่ในนั้น ตักเอาเลย อันนี้เป็นร้านอาหารด้วยครับของจะไหน คนมากินกันเยอะ คนมากินกันเยอะ อันนี้อ่างล้าง ล้างมือ ล้างหน้า ล้างอะไร แล้วก็ตอนกลางคืนถ้าใครนะมาพักต้องระวังหน่อย ระวังบริเวณพื้นน่ะ อย่างเมื่อวานอะ ระวังไม่ใช่ระวังอะไรนะ ระวัง ระวังเหยียบปู เมื่อวานปูมันขึ้นมา ปูมันขึ้นมาตรงนั้น แล้วก็มันก็มาเกาะตัวนึง แล้วก็ตอนเช้ามืดมันก็วิ่งวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนแรกเราคิดว่าหนูคิดว่าอะไร เอาปูไว้ปูตัวเล็ก เนี่ย อันนี้ทางนี้ปุ๊บ แล้วทางนี้นี่ครับเป็น โซนที่นั่งซึ่งเป็นโซนที่นั่งแบบแปลกอะ คลาสสิกอะ นี่เขามีไอเดียอยู่ เป็นไง สามารถห้อยขาได้ด้วย วันนี้ต้องบอกว่าคือผมมาอยู่คนเดียวเพราะว่ามาวันธรรมดา วันธรรมดาแล้วมันไม่มีใครจังหวะมันพอดี ไม่มีใครมาพักที่นี่เลย ไม่มีใครมาที่เกาะด้วยแหละมีมีไม่มีไม่เยอะ ช่วงนี้นะ นี่เป็นอย่างนี้อ่ะ มา ก็มีอ่ะอันนี้ก็นั่งอย่างนี้ได้ ตอนเช้าเนี่ยดวงอาทิตย์ตกดินทางนี้ใช่ไหม ถ้าใครได้ดูไปแล้วถ้าเราพอผมได้ลงมาแล้ว ถ้ายังไม่ได้ลงก็นะบอกไว้ก่อนเลยกัน อันนี้ก็เอาไป ลงไปได้ ลงไปทำอะไรอ่ะถ้ามีบันไดลงไม่ให้ลงมาล่ะ ลองดูมาล่ะ หรือจะลองมาล่ะ มีบันไดลงด้วย แล้วก็ชานด้านนู้น อันนั้นก็เป็นห้องอีกฝั่งใช่ไหม ฝั่งที่เราพามาด้านเนี้ยหน้าต่างนั้น โอ้น่าจะอยู่ห้องนั้นทะลุออกหน้าต่างได้แล้ว อ่ะแล้วก็มาจุดตรงนี้อีก จุดให้หวาดเสียวนิดนึงเอออันนี้อันนี้ดูแข็งกว่านั้น แต่อย่าไปกระโดดล่ะอุ้ยโอ้โหมีปูเต็มเลย ปูกล้ามเก๊กอะปูที่มันมีกล้ามใหญ่ๆอะ เห็นปะ ที่กล้ามหนึ่งใหญ่ อีกกล้ามหนึ่งเล็กอะ เต็มเลยอะ มันตัวเล็กๆอะนะอันนี้เป็นตัวไซส์เล็กๆไซส์ใหญ่ยังไม่เห็นไซส์ใหญ่มีเห็นปูอย่างอื่น แต่ว่าไปไหนแล้ววะ อืมแต่ตัวเล็กๆอยู่ ไซส์ใหญ่แต่ไม่ใช่ปูประเภทเนี่ยที่เห็นนะ นี่ปู มีหอยมีอะไรแล้วก็นี่ครับ เป็น ป้าย โฮมสเตย์จะไหนซีฟู้ด มองไปนู่นอันนั้นเป็นสะพาน สะพานหลีกภัย นามสกุลคุ้นๆนะ นั่นแหละครับ ยุคของเขาแหละอันนี้เขาทำใหม่มาแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไม้อยู่ ก็จะคลาสสิกเข้าไปอีก นะฝั่งนี้เขาปูเป็นในนี่ละ เขาเรียกว่าอะไร อืม ที่มันเป็นพลาสติกพลาสติกอะเสื่อน้ำมันเออ เป็นเสื่อน้ำมันแล้ว สี่อันแต่อันนี้อันใหม่ ก็จะเป็นนั่งห้อยขาได้เท่ๆเนี่ย โอ้ อันนี้ก็นั่งดูวิวไป วิวก็จะเป็น วิวสะพานหลีกภัยแหละแต่ว่าเป็นวิวดวงอาทิตย์ตกดินเท่านั้นมัน เป็นหอขึ้นเอาไว้ชมวิวด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ดูแต่ไม่ไม่เห็นบันไดนะครับแต่เขาบอกว่ามีหอชมวิวอยู่ อันนี้มองทะลุไปทางนู้น จะมีเกาะ ปึ๊บทางนู้น เมื่อเช้ามีคนไป เดินเดินเหมือนกัน เหมือนจะอาจจะไปเดินเก็บหอยหรือเปล่า โอ้มี ฝูงปลาเล็กๆด้วย มันเข้ามาได้ไงอ่ะ คงอยู่ตามน้ำนะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมา เมื่อวานตอนกลางคืนเนี่ยน้ำมันขึ้น ก็คือนอนฟังเสียงคลื่นไปด้วย สู้ซ่าสู้ซ่า จนหลับอ่ะ สบายเลย ตอนแรกนึกว่าจะนอนไม่หลับ เสียงคลื่นเสียงอะไร มันเป็นเสียงธรรมชาติครับ มันก็เลยหลับ อ่ะ ไปดูห้องผมไหม ห้องของผม จริงๆที่เนี่ยเป็นของผมหมดเลย เพราะว่า ผมอยู่คนเดียวผมเหมาหมด ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้วย <laughs> ถือว่าคุมหมดตอนนี้ มันจะใหญ่อยู่ แต่ตอนกลางวันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะครับ ก็ ตอนกลางวันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี ครู จะมีครูเข้ามา ครูหรือคนที่นี่หรือว่าคน ที่อื่นวันนี้เป็นรูปไอ้นี่ ปลาพยูน เขาจะมากินอาหารกันเพราะนี่เป็นร้านอาหารด้วยแล้วราคาแบบไม่แพง บางทีคนก็จากต่างจังหวัดจากใต้จากอะไรหรืออะไรเขาก็มากินเลี้ยงมาอะไรเนี่ย เหมารถมานู่นนี่นั่นแล้วก็มากินที่เนี่ยยังถูกกว่ากินในเมืองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รสชาติดีเมื่อวานได้กินแล้ว ก็มีเมนู นี่ครับ เป็นพวกเมนู เมื่อวานได้กินปลาเก๋าแบบ ทำแบบใหม่ๆเลยอะ กอดเกล็ดใหม่ปุ๊บหั่นปุ๊บปุ๊บต้มยำเลย นี่ประมาณนี้ อ่ะห้องผมนี่มา อันนี้โซนน้ำร้อน เป็นอีกห้องอีกห้อง เฟบจริงๆเปิดหน้าต่างได้แต่ตอนนี้ผมปิดอยู่ เมื่อวานกลัวยุง เมื่อวานตอนเข้ามาใหม่อ่ะยุงเต็มเลย แล้วเราก็เลยปิดแต่ปิดหน้าต่างช้าก็ไม่ได้ปิดด้วยนะ แต่พอตอนนอนก็เหมือนไม่โดนยุงกัดเลยนะ เหมือนยุงมันไม่มีตอนมืดหรือไง แต่ว่าข้างนอกโดนนะ ข้างนอกห้องข้างนอกเนี่ยโดน แต่กัดแล้วมันก็เกาคันๆมันๆไม่ได้คันแบบรำคาญอย่างนั้นนะ นะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวจะเอกเขนกหน่อยเพราะว่า อ่ากินจนเพลียแล้ว <laughs> ไปแล้วครับผม จะไหนโฮมสเตย์มาลองได้ครับ นี่บรรยากาศ ทั้งหมดที่เห็น อันนั้นน่ะน่าไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ทางนี้ก็เป็นแบบ มีระเบียงเหมือนกัน น่าสนใจอันนี้ มีเตาปิ้งมีอะไร มาลองได้ครับ ไปแล้วครับ ลืมกด Subscribe ลืมก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แนะนำติชม ได้ครับ ไปแล้ว ไปจริงแล้ว